สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาเพาะเมล็ดกระถินในกระถาง แล้วก็บอกวิธีปลูกกระถินในกระถางให้ดู อันนี้กระถินในกระถางนะคะ เนี่ยที่แม่มะลิซ้อนเพาะไว้ เดี๋ยวจะเพาะให้ดูนะคะว่าเพาะอย่างไร เพาะง่ายๆค่ะ กระถางที่เพาะนี้ก็ขนาด 8 นิ้วค่ะ ถ้าเพาะเกิดแล้วก็ไม่ต้องย้ายต้นกล้านะคะ ก็นำไปวางไว้ข้างรั้วหรือว่านำไปวางไว้บนพื้นปูนก็ได้ กระถินจะเกิดง่ายมาก ก็ใช้ใบไม้สด แม่มะลิซ้อนใช้ใบหูเสือรองก้นกระถาง เพื่อไม่ให้ดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ส่วนผสมของดินเพาะปลูกนะคะ ก็ดินร่วน1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน กาบมะพร้าว1ส่วน แกลบ1ส่วน คลุกเคล้า1ต่อ1ทั้งหมด ดินและปุ๋ยหมัก กาบมะพร้าวที่ชิ้นโตๆก็ไว้ชั้นล่าง ในอนาคตก็จะเป็นปุ๋ยหมักให้กับกระถินในกระถางของเรา ก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปให้เต็มเพราะว่าเดี๋ยวดินก็จะยุบ ถ้าดินยุบแล้วก็สามารถเติมดินได้ กระถินในกระถางปลูกง่าย ดูแลรักษาง่าย ปลูกแล้วอยู่เป็นสิบสิบปีไม่มีวันตาย ที่แม่มะลิซ้อนปลูกนี้ก็เป็น10 ปีแล้ว ก็ใส่ลงไปเลย ใส่ไปให้เต็มกระถาง เมล็ดกระถินที่แก่จัด แม่มะลิซ้อนเก็บไว้ ก็จะเพาะ สัก2เมล็ดก็พอ ถ้าเกิด2ต้นถอนทิ้งเลย1ต้นนะคะ เอาเพียงต้นเดียวก็พอหรือว่า ย้ายต้นกล้า ไปลงกระถางอื่นหรือว่าไปลงดินก็ได้ แม่มะลิซ้อนก็จะเพาะสัก2เมล็ดก็พอ แล้วก็จะเพาะให้ดู เพราะว่ากระถินที่บ้านแม่มะลิซ้อนมีหลายต้นแล้ว ก็วางเมล็ดกระถินลงไป แล้วก็ใช้ดินกลบนิดหน่อย หลังจากนั้น ก็รดน้ำเสร็จวางไว้กลางแจ้งเลยก็ได้ กระถินเป็นไม้ยืนต้นจะเกิดง่าย ไม่ต้องทนุถนอมมาก รดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำวันละ1ครั้ง เช้าหรือเย็นก็ได้ ผ่านไปประมาณ2เดือน เมล็ดกระถินก็งอกขึ้น เติบโตเร็วมากนะคะ เนี่ยดินยุบลงไปโอ้โห คุณโคล่า มีส่วนร่วมเสื้อทุกอย่างเมื่อกี้เดินผ่านกล้องเลยค่ะ อ่ะ เรามาต่ออันนี้ กระถินเกิดแล้วนะคะ ก็เกิด2เมล็ดแม่มะลิซ้อนถอนทิ้งเมล็ดหนึ่ง ให้เหลือแค่เมล็ดเดียว ดินยุบลงไปแล้วเดี๋ยวก็เติมดิน เติมดินได้บ่อยๆ ดินร่วนผสมปุ๋ยคอก ส่วนผสม1ต่อ1นะคะ เติมดินลงไป กระถินกระถางนี้ไม่ต้องย้ายต้นกล้านะคะ สามารถยกกระถางไปวางไว้ข้างรั้วได้เลย ถ้าข้างรั้ว ไม่มีดินมีแต่พื้นปูนวางซ้อนกระถางก็ได้ วางกระถางซ้อนกระถาง กระถางล่างเติมดินสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็วางกระถางกระถินลงไป ถ้า พื้น ข้างรั้วมีดิน ก็วางกระถางตั้งลงไปเลย แล้วรากกระถินก็จะชอนชัยลงไปใต้ดินเอง หลังจากนั้นกระถินก็จะโตเร็วมากนะคะ โตแล้วเราค่อยตัดแต่งกิ่ง จะเอาไว้สัก1กิ่ง หรือจะเอาไว้ทั้งหมดก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสม แล้วแต่เราชอบ สำหรับของแม่มะลิซ้อนเอาไปวางไว้ที่ข้างรั้ว ก็ เก็บไว้แค่กิ่ง2กิ่ง ไม่เกิน3กิ่ง แล้วลูกจะดกมาก เพราะว่าเราวางข้างรั้ว เราจะปล่อยให้ ยื่นกิ่งก้านออกไปข้างนอกมากก็ไม่ดี จะให้ยื่นกิ่งก้านออกไปข้างรั้วเพื่อนบ้านมากก็ไม่ดีนะคะ เราต้องหมั่นตัดแต่งกิ่งไว้ แล้วก็รดน้ำ3วันครั้ง นี่จะเป็นกระถินในกระถางที่แม่มะลิซ้อนปลูกไว้ข้างรั้ว ฝักดกซะจน กิ่งแอ่นออกมานอกถนนเลยค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะ ใช้ เชือกฟางมัด ให้ล้ำเข้าไปใน ด้านตัวบ้าน เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะเก็บฝักแก่ไปปอกกินเมล็ดกระถินสักหน่อย แล้วก็เก็บผักตำลึงด้วย กินได้ทั้งฝักแก่ฝักอ่อน กินได้ทั้งยอดอ่อน กระถินมีประโยชน์มาก ตำลึงก็งามค่ะ หน้าฝนนี่เห็นไหมตำลึง พวงนี้ก็ แก่แล้ว แต่ว่า จะเก็บไม่เยอะ ถ้าวันหลังจะกินก็มาเก็บสดๆ ไปปอกกินเลย ปอกกินใส่ ส้มตำ ลาบ น้ำพริก ยำได้หมดนะคะ กินกับขนมจีนนี่ได้หมด กระถินกินได้ทุกส่วน โอ้โห ผักตำลึงงามมากเลยนะคะ ยอดตำลึง ผักข้างรั้ว ผักที่บ้านแม่มะลิซ้อนมีหลายสิบชนิด ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ผักคะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวก็มี ก็ปลูกกินตลอดปี นี่เห็นไหมคะ กระถินฝักแก่ อันนี้ยอดตำลึง สวยๆ งามๆ อวบๆ เดี๋ยวไป ต้มใส่มาม่านะคะ ยอดตำลึง จะมีอีกกิ่งหนึ่งนะคะ ที่ ฝักแก่แล้ว เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะไปเก็บด้านใน คุณยายม้วน คุณยายม้วนจะเป็นแม่ของแม่มะลิซ้อนนะคะ อายุ 86 แล้ว เดินต่อแตะต่อแตะแถวนี้ล่ะค่ะ นี่ไปเก็บด้านในได้แล้ว ได้เยอะเลย ผักตำลึง มี ทุกซอกมุมของรั้วบ้าน เยอะมาก นี่กระถินก็ดกมาก กระถิน ในกระถางฤดูฝน ก็เก็บกินได้ทุกฤดู เก็บกินได้ตลอดปี เพราะว่ารดน้ำตลอดทั้งปี เวลาฝักแก่เราเก็บกินหมดแล้ว เราก็หักกิ่งทิ้งให้แตกกิ่งออกมา เมื่อแตกยอด ออกมาแตกกิ่งออกมาใหม่ ก็จะมีดอก มีฝักให้เราเก็บกินตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนนี่เห็นไหมคะ เมฆดำทะมึนเลยค่ะ ช่วงฤดูฝนเดือนพฤษภาเนี่ย กระถินจะงามมาก โดนน้ำฝนนะคะ กระถินในกระถาง มีทั้งฝักอ่อนฝักแก่ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ลองปลูกกันนะคะ พอปลูก เมล็ดงอกแล้วก็วางกระถางไว้ข้างรั้ว ถ้ากลัวล้ม ก็หาเชือกมาผูกไว้ มาดูด้านในกัน นี่ด้านใน กระถางมังกร อันนี้แม่มะลิซ้อนปลูกใส่กระถางมังกร ลำต้น เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2 นิ้ว ลำต้นไม่ใหญ่มาก เพราะว่าแม่มะลิซ้อนปลูกลงกระถางก็บังคับไม่ให้ลำต้นใหญ่มาก ดินน้อย กระถางน้อย กระถินก็ ออกฝักได้ดี ลำต้นไม่ใหญ่มากแต่ต้นสูง นี่ก็จะเป็นอีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้ ปลูกไว้เพื่อกินยอด ยอดกระถิน กินกับ ยำหอยนางรมอร่อยมาก กินกับส้มตำกินกับน้ำพริก หรือว่านำไปทอดใส่ไข่ กินกับน้ำพริกกะปิแทนผักชะอม รสชาติก็ คล้ายๆกันไม่ต่างกันมาก ยอดกระถินที่บ้านแม่มะลิซ้อน แตกยอดแตกใบอ่อนให้กิน ตลอดทั้งปี ขอให้เราตัดแต่งและรดน้ำ3 วันครั้งไว้
ไปไหนทั้งยา
ก็จะได้กินตลอดทั้งปี นี่คุณทองหยอดนะคะ มาที่บ้าน สุนัขที่บ้าน อันนี้คุณโคล่า ตัวที่เดินผ่านกระถางเมื่อสักครู่นี้ละค่ะ ค่ะ วันนี้ แม่มะลิซ้อนก็มาบอกวิธีเพาะเมล็ดกระถิน วิธีปลูกกระถินในกระถางให้ดูแล้วนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ